สวัสดีค่ะอยู่กับช่องบ่าวมืดหลานลุงพลนะคะ จะให้มืดทะลุเป้าที่วางไว้หนึ่งร้อยคลิป
หนึ่งร้อยคลิปเลยบอ
หนึ่งร้อย
ยังเราไม่ได้จ้าง
หนึ่งร้อย
ตอนนั้นพอจ้างมา
โอ้ยเขาจ้างเหรอ
ใช่ใช่จุดโทษทำดับกูเด้
อืม
ไม่พอลงเสร็จมาต่อลงเสร็จมาต่อ
อืม
ครับ
เดียวไทม์ไง
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวมืดนะครับร้านลุงพลแล้วก็
อืม ไม่ได้ ต้องทำคะแนน
ทีมงานทุกๆท่านนะครับ
เพราะว่ายังไม่ถึงร้อย
ที่ร่วมใจกันนะครับ
เหรียญเลย
หอดลอยแล้ว
ฮะยัง
โอ้ฮอดแล้ว
หอดแล้ว
เขาเลยบอก
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เออแต่เขาก็ไล่ไล่ไล่ตามช่องใหญ่ไป
อืม
รอแค่พี่ใช่ไหมครับ
อืม
ตะติงหนังตังดึงตะตึงอะไรเงี้ย
สูตรสูตรลุงกินอะไรยังนะ ไล่เบิดมือ บอกว่าไอ้เป่าแค้นบ่ยังอย่างสักอย่างนี่แหละ
ว่าว่าที่ไปซื้อเอาอยู่แถวตลาดอยู่
อ๋อพินพิน
พินพิน มันสิส่งมานะ
เป่าแคนอืม
เดี๋ยวนี้ก็ส่งเร็วแล้วนี่บอกเลยก็ออกมาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลเต็มตัวนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ในนามของ
อืม
ครับเล็กนะ
บ่าวมืดร้านลุงพลด้วยนะครับคาคอมฟิกชั่นนะครับ
โอ้ยอีกทีได้วงอย่างหลายเนี่ย
ก็จะเป็นค่าน้ำมันรถเนาะในการมาทำงาน
เอาเอาเล็กกันนะ
เฮ็ดไร
สองสี่ห้า
ถ้าวันไหนไม่มีค่าน้ำมันรถก็จะ
หยุด
หยุดนะครับ
อืม
ก็ไม่ต้องดูไหนไกลเนาะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ใช่
ขยันเหมือนกันนะครับ
อืม
คุยน้ำเพิ่นไงเพิ่นเหงาเลยอยู่คน
อืม อืม
พวกเป็นเพิ่นรักไห้หรอบอก
คืออย่างนั้นแม่ มันจะบ่รับพร้อมกันบ่คนถ่ายคลิปกับเนาะเฮ็ดงานเนี่ยมาเบิ่งลุงพลนั่นเด้อบัดนี้ฮะ
รักไห้แล้วเจ้าเราเอาปูนแข็งไปให้เล่าเนาะ
ฮะเอาปูนแข็งบ่ละ
ปูนแข็งเพราะเอาอยู่เลย
ฮะ
ปูนแข็งนี่โอ้ย
อืม
ปั๊มยาก
กำยำบ่ อืมดู แอนเอ้ย
สองร้อยนะ
มาดูหน้าลุงเดี๋ยวบอก
เออ
มา
คือว่าออก
มาดูหน้าลุง
อ๋อพลาดแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น
ดูดู
พรุ่งนี้เราจะไม่พลาด
อย่าให้ใส่ไอ้เสื้อทีมนะเขาใส่เสื้อทีมแล้วโอ้
อย่าให้ไอ้มืดเลยไปตามได้เลยไอ้มืดอย่าให้เลยไปตามเลยเนาะการเสียเวลาเลย
ดูไม่จืดละ อืม
ไปจะหมดแล้วลุงทนทนหน่อยลุงเอ้ย
อ่ะทนนานแล้วทนทำนานแล้ว
ตรงนั้นทนตั้งนานทนได้ ทนอีกหน่อยเดียว
เพราะว่ามันแข็งมากผสมไว้ตั้งแต่เช้า
อืม
ก็เลยเกิด
อันนี้แหละสูตรลุงพันธุ์
อุบิเหตุนะครับทำให้ปูนมันเซ็ตตัวแข็ง
เขาเรียกว่าสูตรสว
ก่อนที่เราจะได้ใช้หมดนะครับ
สูตรสว ก็ตั้งแต่เช้าเนาะ
มันก็มันก็
ไม่พอ
เซ็ตตัวของมันนั่นแหละ
เต๋อเต๋อ
นั่นน่ะ
ครับ
เต๋อมันผิดสูตร
อืม
มันผิดสูตรครับ มันก็เลยเป็นมันก็เลยเป็นแบบนี้
อืม
แสดงว่าคนคนที่ผสมนี่แข็งไวเลยนี่
แมน
ไม่ มันหลายคนนะเต๋อนะ
อ๋อ
นี่มันแข็งเร็วอยู่
ถ้าไม่แข็งนี่
ยายเอามีดเป็นกระบองได้เลย
เต๋อ
แน่คนแล้วคนแล้ว
อย่างแข็งเลยนะ
เออ
ลงมาจากไหนย่อหางหรือมาจากไหน
อย่างแข็งนะ อย่างแข็งนะ
อันนั้นตัวเหลือบไหล
อย่างแข็ง
ใครใครเป็นคนเปิดสยางครับ
นะ
อ๋อแม่นี่
โอ้
อ๋อร่วมด้วยช่วยกัน
แล้ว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 พอดีเราก็มัวแต่มาลงคลิป
เออ
แล้วเราแม่นี่ก็เลยถามว่าเอ๊ะพอยังโหมันเยอะแล้วแล้วก็
อืม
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 เลยบอกปิดเลย พอละเออ
อืม
ทีแรกคือมันเหลวเกินไป
อืม
ไม่ใช่คือน้ำมาตอนใส่ ตอนใส่คือเราไม่ได้ดู
อืม
ครับ
เออจนแกหันมา
อืม
พอหรือยัง เออ เราก็เออพอแล้ว
แล้วทีนี้ผสมไปมันมันเหลว
แต่ที่ไหนเลย
พอแล้วพอแล้ว
ไป
พอแล้วไม่ทันแล้ว
มันก็เลยกลายเป็นปูนเทเลยไงเออ
เพราะว่าเราทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
เรามีแผน
อ๋อ
คราวหน้าเขาไม่เรียกใช้เราอีก
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเขา
เอาละ
คราวหน้าต้องเรียกมาทำจนให้เป็นอ่ะ
เออเนาะลุงเนาะ
ฝึกจนให้เป็นถ้าไม่เป็นก็ไม่ยอมอ่ะ
คือคราวหน้าต้องเรียกมาผสมแล้วก็ต้องมาทดลองทำด้วย จะได้รู้ว่า
หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม
โอ้หนักกว่า
มันแข็งหรือเปล่า
โอ้สูตรนี้ไม่ได้ผลบ่ลุง
อืม
โอ
สูตรนี้ไม่ได้ผลต้องทำให้ทำให้เป็นก่อน
้
อันนี้คือสูตรที่แกล้งลุงใช่ไหม
เออ
อายานี่จะแกล้งลุงเด้อ
อืม
เออหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้
ไม่รู้หนูไม่รู้
ดูแข็งมันยัดไม่เข้าอ่ะ
ลุงมันไอ้ที่มันน้อยมันน้อย
ประสบ ประสบการณ์มาหลายปี
อีกหลายเลยครับ อีกพอครับ
อะลุงพันธุ์
อีกพอหนึ่ง
จะไปเห็นหยังกับรถคนน่ะนะ
อีกอีกหน่อยหนึงโอเคครับโอเคครับทีนี้ก็
นี่นะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องความตั้งแต่ลุงพลและ
อีกแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะ
ช่องลุงพลตั้งแต่แฟมิลี่และช่องมนโอมครับ
หมดแล้วนะคะปูนนะคะ จะหมดแล้ว โอ้ มาทางนี้ โอ้ หันไปแป๊บเดียวได้สองอันสามอันนะมันเนี่ยโอ้ยขึ้นเร็วแท้นี่นะคะ จากเดิมที่เรามาเราลื้อออกหมดอะนะเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
โทษเด้อโทษเด้อ
ยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดยัง
เหลือ เหลืออีกคู่หนึ่ง
ยังอีกถังหนึ่ง
ยังยังยัง
ยังยัง
โอ้โหเสียแล้ว
ยังได้อีกหนึ่งคลิป
ยังได้อีกหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนนะคะ นี่ก็ อย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะคะ 0985655266 นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ